สวัสดีค่ะ พวกเรา ROSEQUARTZ ค่ะ สวัสดีค่ะปริมมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะแอนจี้ค่ะ
สวัสดีค่ะเอลล่าค่ะ
สวัสดีค่ะเอิญค่ะ
แล้วก็เห็นว่าเพิ่งจะ comeback กลับมาในรอบ สาม ปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับพวกเราสามคนนะคะก็คือออเข้ามาที่หลังของคนอื่นเขาเพราะว่าคนอื่นเนี่ยจะเป็น gen แรกนะคะ ส่วนคนอื่นเข้ามาได้ยังไงคะ
ก็จริงๆผ่านการออดิชั่นเข้ามาเหมือนกันค่ะก็ทุกคนก็ผ่านการออดิชั่นเข้ามา ก็อย่างที่บอกอันที่น้องบอกเลยคือเออเป็น gen แรกก็จะอยู่อยู่แล้วนะคะแล้วก็พวกน้องสามคนนะคะเข้ามาทีหลังก็คือออดิชั่นเข้ามาเหมือนกันเลยค่ะผ่านการออดิชั่นแบบเดียวกันเลยใช่ค่ะ
มี Chitty Chitty Bang กับ Summer Pilibam ค่ะ
เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะช่วยเล่าให้แฟนๆฟังหน่อย
ก็ Chitty Chitty Bang นะคะ ก็เป็นการ comeback ในรอบ สาม ปี และทีนี้ก็พอเราได้สมาชิกใหม่ เราก็เลยอยากทำอะไรใหม่ ๆ ด้วยค่ะ ก็เลยแนวเพลงก็เลยจะไม่เหมือนกับ gen ก่อนทั้งสามเพลงนะคะ แนวเพลงนี้ก็จะเลยอย่างที่เห็นไปดุดันนิดนึง ก็จะมี break dance performance ก็จะแน่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแนวฮิปฮอปสไตล์ที่ไม่เหมือนกับสามเพลงแรกของ gen แรกค่ะ
ส่วน Summer p i r i b u m ค่ะ
ส่วน Summer พีระบัมก็จะเป็นแนว Summer ซัมใจนิดนึง เข้ากับฤดูร้อนประเทศไทยค่ะ ใช่ ก็จะเป็นแนวเหมือนเพลงแรกของ gen หนึ่งก็จะเป็น feel Tropical House ค่ะ
ก็ feedback นะคะ
ดีค่ะแบบว่าเหมือนกับว่า <laughs> เพลงเพลงแรกที่ปล่อยมาเหมือนเราห่างหายกันไป สาม ปีเนาะแบบว่ามีสมาชิกใหม่เพิ่มมาอีกทำให้แฟนคลับอะคิดถึงก็เลยค่อนข้างแบบ feedback ดีค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือแฟนๆ ก็คิดถึงพี่เอิญนะคะ แล้วก็ได้มาการติดตามแล้วหลังจากที่เห็นเอ่อดู gen ใหม่ไปด้วยเนี่ย ก็เหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แฟนๆ ก็ให้ผลตอบรับดีนะคะ เพราะว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานมากค่ะ
ใช่ทุกคนก็ชื่นชอบนะตอนที่เราแบบแหวกแนวมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านเดียวกัน ก็คือทางค่ายเนี่ยก็จัดบ้านให้อยู่ด้วยกันในประมาณ สาม เดือนแรกค่ะ ก็ทำให้สนิทกันง่ายขึ้นเพราะว่าตื่นเช้ามาก็เจอหน้าตอนดึกมาก็เจอหน้าก่อนนอน ก็สนิทสนมกันเป็นอย่างดีค่ะ จริงๆ แล้วเหมือนค่ายก็ลดความลำบากให้เราตรงที่ว่าบ้านที่อยู่นะคะ กับค่ายเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลย ก็คือเดินทางไม่ถึง ห้า นาทีก็ถึงค่ายแล้วทำให้แบบว่าลดแบบความเสี่ยงเรื่องการติดโควิดเข้าไป เพราะว่าพวกเราก็ไม่ได้ออกไปไหนนอกจากบ้านแล้วก็ค่ายที่เข้าไปฝึกซ้อมค่ะ
ก็อยากให้น้องๆช่วยอวยพรให้กับ ThaiNews ครบรอบสองปีหน่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้มีงานปังๆนะคะ เจริญขึ้นไปอีกร้อยพันพันปีไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณที่เชิญมาวันนี้มากๆออกมาทุกปีเลย
เราจะมาทุกปีแล้ว
สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี หก ปีสัญญาแล้ว ใช่ ถ้ายังเป็นวงอยู่
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้นะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ